รถไฟจะมา <laughs> ของเล่นรถไฟตกพังไหมเนี่ยถ้าเป็นเรื่องจริงก็พังอยู่แล้ว มานี่คือทางอะไรเนี่ยดู ไปไม่ได้มา เรามาดูดีกว่า ตอนที่มันมาแล้วมันเปลี่ยนชุดใช่ไหมอย่าเปลี่ยน เออคราวนี้ไม่เปลี่ยนเกมอาจจะบั๊กนี่ไงคนนี้เปลี่ยนเนี่ย นี่เมื่อกี้ถ่ายคลิปแล้วมัน ไม่ชนะไงก็ต้องถ่ายใหม่ป๊อปแคท ป๊อปแคทโอ้เราจะไม่เจอละป๊อปแคทนี่ตัวนี้ น่ายิ้มเนี่ย ป๊อปแคท ไปไหนอะ นี่นี่โอ้ มาบังอะเฮ้ย เมื่อกี้ไอตัวนี้มันมาจากการ์ตูนเฟรดดี้ดอลล่าก็มานี่ตัวนี้เลย ดอลล่าโอ้ป๊อปแคทสควิดเกมก็มามีหมด นี่คนตายเหรอ โอ้ นี่ เฟรดดี้กับป๊อปแคทกับสควิดเกมด้วย คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยมันมี Robux ไงแต่อันนี้มันไม่มี Robux หนูเขียนคำว่าฟรีเนี่ยเอา ขาเป็นอะไร ขาหายเฉยอ๋อเงา เป็นเงา เสื้อมันขาด โอ้ เราก่อนมา เรามันมีปุ่มรีเจนเกิดก่อน เดี๋ยวก่อนไปได้ยังไงอะ ไปบ้างนี่ มันไปไม่ได้อะคอมเมนต์มาว่าเขาใส่ วี ไอ พี หรือทำอะไรหรือเปล่า คอมเมนต์มาว่าทำไมเขาถึงเดินทะลุไป เชือกอันนั้นเลยมา ลงไปให้ดูชื่อแบบเลยนี่ นี่ เป็นแบบนี้ นี่หนูพิมพ์คำว่าโทมัสแค่พิมพ์คำว่าโทมัสมันก็มีแล้วนี่แบบนี้ แบบที่เป็นทางรถไฟนะ ไม่ใช่แบบที่มันมีแต่รถไฟโทมัสนะไม่ใช่นะโอเค เสียงเลย โอ้ คนนี้บอกว่าร้องไห้ เมื่อรถไฟจะมาโอ้ เดี๋ยว เพิ่งเห็นนะ นี่เชือกยาวกว่าเดิมเหรอ เนี่ยเพื่อนเขาก็ไปยังไงอ่ะเนี่ยคอมเมนต์มาว่าเขาใส่วิ เออ ประเทศประไทยลมมาลืมมาไทยโอ้ไทยนี่ เนี่ยประเทศไทยเนี่ยประเทศเราเลยเนี่ย เดี๋ยวนี่คนสร้างเป็นคนไทยเหรอ วี ไอ พี เหรอ งงอ่ะเดี๋ยวขอว้าก่อนตรงที่ขบวนกำลังมา มาแล้วตอนนี้ขบวนมาแล้ว โอเค อะไรแดงๆเออคำนี้เวิร์กเดิม น่าอะไรน่ะลองจุ่มใกล้ รถไฟโทมัสแล้วแล้ว มันมาแล้วขบวนรถ ไฟอีกคัน เร็ว โอ้ คนเพียบเลย โอ้คนเพียบเลยอ่ะโอ้ พังทำลายกล่องไปเลย โอ้ มืดมาก โอ้ โทมัสคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยฮึบ ฮึบเร็ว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 นี่เข้าขบวนรถไฟจากแกลลี่มอส หนูรู้ว่าเป็นรถไฟแกลลี่มอส เออทางนี้ทางนี้เป็นหัว เป็นคันโดยสารโอ้อันนี้ยาก ปีน ยู เอฟ โอ หรือเปล่า โอ้ทาง คนเบียดกันทำไมก็ไม่รู้ อ้า อ้าโอ้ มาจำสแกร์ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย โอ้รถไฟมาแล้ว ทางนี้คันนี้อาจจะมา คันนี้อาจจะแบบ คันนี้อาจจะมาไม่ได้นะ มาไม่ได้หรอก ทางแค่แบบนี้ What What เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้เร็ว คันกำลังมาละ อืม คนเขาก็ไม่รู้เมื่อกี้ที่หนูบอกว่าเป็นทางแคบแค่ทำการแสดงเฉยๆก็คือคนที่เล่นมาเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรว่ามันเป็นอะไร โอ้โห มาละเลี้ยวคันด้วยเขาทำยังไงอ่ะถ้าเป็นหนูหนูก็ทำทางตรงนะ โอ้ กดชิปหรือเปล่าอุ๊บ ว้าตกใจเงาคนหมูหรือว่าขบวนรถ นี่อะไรเนี่ย โอเค อะไรเนี่ย รถไฟมาแล้วน่ะ มาแล้วน่ะ เร็ว เขายังไม่เปิดทางเลยโอเคเปิดแล้ว อ้ารถไฟ ไปไหนอ่ะว้า โอ้ขบวนรถ โอ้ จับสเกต คนก็ตกใจเป็นนั่นนั่นอะไรอะ ทางออก ทางออกเหรอ มาข้างหน้าเลยเร็ว รถไฟมันตามมาแล้วโทมัสคิมเนี่ยลุงก็แล้วก็ใช้ด้วย มา เร็วเร็ว อะไรเนี่ย ดาว รถไฟบินได้ เฮ้ย เราเดินตรงไปเลยเหรอ โอ้ เราต้องเดินตรงไป เพราะว่าไอ้ทางนั้นมันถ้าเราโดนก็ตก ตกแล้วก็ไล่ออกจากแบบอีกแล้ว ทางนี้ยากมากเลย เออ โอ้ จะมีอะไรตกลงมาไหมเนี่ย เร็ว ไม่มีแล้วใช่ไหม เกมอัปเดตแน่ๆเลย จริงๆมันจะต้องมีเรือสิ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อืม โอ้นั่นเป็นคนหลังโอ้คนนี้หลังสุดเลย โอ้ย น่าโมโหไอ้หน้านี้มากเลยหน้าเนี้ยเนี่ยที่เขาบอกเนี่ยหน้าเนี้ยเป็นอะไรเนี่ยโอ้ตอนที่หนูดู TikTok ใช่ไหมเนี่ย มันเจอแต่ส้วมนี่มาแอคทุกวันเลยไม่รู้ว่าเป็นเพื่ออะไรเนี่ย เอาคนนี้เร็ว ไม่รู้ว่าคนมาเยอะหรือเปล่า แสงสว่างมาเร็ว เร็วอึ๊บอืม โทมัส No it's a train พังเลยเอารถไฟมาจากเกมเลโก้นะคันนี้ โอเค อ่ะ โอเค ก็คือสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยคันเมื่อกี้แหละเนี่ยคันนี้แหละเนี่ยคันนี้ที่คว่ำอยู่เนี่ย คันนี้แหละที่มันแบบผ่านมาตรงเนี้ย คันนี้แหละโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ไม่รู้ว่าเกมอัปเดตหรือเปล่าโอเค ก็ขอไปละ ไม่ยอมมาเลยขบวนรถไฟทำไมที่คนอื่นมันมาไปแล้ว